ในดินแดนแห่งการปฏิบัติธรรมอันกว้างใหญ่ไพศาล ที่ซึ่งนักเดินทางทางจิตวิญญาณต่างมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางอันเกษม คือความหลุดพ้นจากห้วงแห่งทุกข์ทั้งปวงนั้น พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเปี่ยมล้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และพระปัญญาญาณอันลึกซึ้งเกินกว่าปุถุชนจะยังถึง ได้ทรงเมตตาประทานหลักธรรมอันเป็นหัวใจสำคัญยิ่งแห่งการหลุดพ้นไว้ นั่นก็คืออุภโตภาควิมุตติ ซึ่งหมายถึงการหลุดพ้นทั้งสองส่วน อันเป็นกระบวนการอันละเอียดอ่อนและลึกซึ้งยิ่งนัก การหลุดพ้นตามหลักอุภโตภาควิมุตตินี้มิได้เป็นเพียงการหลุดพ้นในมิติเดียว หากแต่เป็นการก้าวข้ามพันธนาการทั้งสองส่วนของความเป็นเรา ส่วนแรกคือการที่จิตได้รับการปลดปล่อยจากอำนาจและอิทธิพลของรูปกาย อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตนเบื้องต้น ด้วยอำนาจแห่งอรูปสมาบัติ อันเป็นสภาวะแห่งจิตที่ละเอียดประณีตยิ่งกว่ารูปฌาน และส่วนที่สองคือการที่จิตได้รับการปลดปล่อยอย่างสิ้นเชิงจากพันธนาการของนามกาย อันประกอบด้วยความรู้สึกนึกคิดสัญญาสังขารและวิญญาณด้วยอำนาจแห่งอริยมรรค อันเป็นหนทางอันประเสริฐแห่งการดับทุกข์ ซึ่งทั้งสองส่วนนี้ล้วนเป็นกระบวนการที่เกื้อหนุนส่งเสริม และนำพาจิตของผู้ปฏิบัติไปสู่ความหลุดพ้นอันสมบูรณ์แบบ เป็นที่น่าเสียดายยิ่งนัก ที่หลักธรรมอันสำคัญยิ่งแห่งอุภโตภาควิมุตตินี้ โดยส่วนมากแล้วมิค่อยมีครูบาอาจารย์ หรือนักธรรมท่านใดนำออกมาเผยแผ่ขยายความให้กว้างขวางมากนัก อาจเป็นด้วยเนื้อหาที่ลึกซึ้ง และละเอียดอ่อนเกินกว่าวิสัยแห่งการอธิบาย ให้ผู้ที่ยังมิได้เข้าถึงสภาวธรรมนั้นๆ สามารถเข้าใจได้อย่างง่ายดาย ผู้ปฏิบัติธรรมโดยส่วนใหญ่ จึงอาจไม่ทราบถึงหลักการอันสำคัญนี้ เพื่อใช้เป็นเครื่องมืออันทรงประสิทธิภาพ ในการตรวจสอบประเมินและปรับปรุงเส้นทางการปฏิบัติของตนเอง ให้ดำเนินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ตรงต่อเป้าหมายแห่งการหลุดพ้น ด้วยเหตุนี้ผู้ปฏิบัติธรรมจำนวนไม่น้อย เมื่อจิตเริ่มสัมผัสและเข้าถึงสภาวะแห่งความว่าง ซึ่งอาจรับรู้ได้คล้ายกับเสียงแห่งความสงบ ที่ดังแผ่ซ่านปกคลุมอยู่รอบศีรษะ หรือเป็นความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายภายใน ก็อาจเกิดความสำคัญผิดและด่วนสรุปเอาว่า ความว่างที่ตนได้ประสบนั้นคือพระนิพพานแล้ว โดยหารู้ไม่ว่าการเข้าถึงความว่างในลักษณะดังกล่าว เป็นเพียงขั้นเริ่มต้นของการทำความเข้าใจ และการแยกแยะระหว่างจิตและรูปกายออกจากกันเท่านั้น หรือเรียกว่าขั้นแยกรูปแยกนาม ยังมิได้ก้าวล่วงไปถึงขั้นของการหลุดพ้นในส่วนแรกแห่งอุภโตภาควิมุตติเสียด้วยซ้ำไป ในสภาวะที่จิตของผู้ปฏิบัติเพิ่งเริ่มต้นเข้าถึงความว่างนั้น แม้จะปรากฏในความรู้สึกคล้ายกับว่ารูปกายความรู้สึกนึกคิดและความว่างดำรงอยู่แยกส่วนกันอย่างชัดเจน แต่ในความเป็นจริงแล้ว ทุกส่วนยังคงมีสายใยแห่งความเชื่อมโยง และเกี่ยวเนื่องกันอยู่อย่างละเอียดลึกซึ้ง ยังมิได้มีการแยกออกจากกันอย่างเด็ดขาดและถาวร เป็นเพียงสภาวะที่ผู้ปฏิบัติสามารถรับรู้ และเห็นถึงการเกิดขึ้นและดับไปของสิ่งต่างๆ ที่ปรากฏในจิตใจได้อย่างเป็นอิสระและเป็นไปโดยอัตโนมัติ และณจุดนี้เองที่เป็นหัวใจสำคัญยิ่ง ที่เราจะต้องทุ่มเทความเพียรในการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดให้สมบูรณ์ หรือการเจริญสติปัฏฐานสี่อย่างต่อเนื่องและไม่ย่อท้อ คือการตามรู้ตามดูกายเวทนาจิตและทำตามความเป็นจริง เพื่อยกระดับจิตใจให้ก้าวหน้าไปบนเส้นทางแห่งการหลุดพ้น จนกระทั่งจิตนั้นสามารถเข้าถึงฌานสี่หรือจตุตฌานได้อย่างสมบูรณ์แบบ จากความว่างในระดับต้นของอรูปฌาน จิตก็จะค่อยๆเลื่อนระดับและพัฒนาไปสู่ความเป็นอรูปฌานสาม หรือที่เรียกอีกในหนึ่งว่าอรูปสมาบัติ สมาบัติเจ็ด อันเป็นสภาวะที่จิตละเอียดและบริสุทธิ์ยิ่งขึ้น ถึงจะถือได้ว่าจิตนั้นได้หลุดพ้นจากพันธนาการ และอำนาจของรูปกายในส่วนแรกแห่งอุภโตภาควิมุตติแล้ว